เดี๋ยวรีประเทศ
เอ้ยยังได้บัตรรอบหนึ่งเว้ย ขอรอบหนึ่งวะเทคนิค เฮ้ยมีอยู่คนหนึ่งมีคนหนึ่งมีอยู่คนหนึ่ง มาเด็ดบัตรลงด้วยอย่าอย่าเพิ่งเข้าโรงเรียนเขานะอย่าห้ามเข้านะ ห้ามเข้ามันยังไม่มันเข้าไม่ได้แต่ถ้าเขาออกมาเล่นกับเราข้างล่างเรียนเล่นได้ เล่นปะครับ
มาเลยเพื่อนมาแล้ว
โอ้ยเฮียมันอยู่บนนี่หว่า เราเราเขาใส่เล่นไหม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  เล่นเฉยๆเล่นเล่นกันไหมฮะเอาคนในโรงเรียนมาเล่นหน่อย
ผมเล่นไม่เป็น
ถามถามให้หน่อยได้ไหมฮะ
ได้ได้ได้
ขอขอเล่นหน่อยฮะ
บนรถอ่ะเดี๋ยวก็ลงมา
ก็รอเขาใส่เสื้อ
พี่จอเลมโบ
ไอ้สัตว์ ไม่ตัง ว่าเอ้ยว่าเราเราส่งไอ้โทนี่ไปคนเดียวปะ
เออจบเลย
เออ
แต่ว่าเขาถือ
มึงหนึ่งเว้นโรงเรียนเขาแล้วกัน
กูเป็นใครเนี่ยเฮีย
เออล่ะ
เขาใส่เสื้อแล้วเว้ย
ล่าสุดเขาควักแล้วเขาใส่เสื้อ
ใส่เสื้อแล้วเว้ย
เอ้ยมันต้องคุยอันนี้คุยคุยว่าครับเล่นไหม
ได้ได้ครับได้ครับ
โอเคครับขอไฟเดียว
โค้ชเขาดูหน่อยเว้ย
มาดิ
เอ้ยมันจะมีคนรอแจมด้วยซ้ายมือกูบอกให้
ได้ได้ไอ้รถ
สีดำมั้งอันนั้นเทคโน
เฮียเขามีปีสองด้วยอ่ะ
กูปีสองเหมือนกัน แต่มันมีสองคนแค่นั้นนะ ว่าว่าว่าเอ้ยเขาใส่แล้วเหรอ เฮ้ยสวย คำครับ คำครับคำครับ
ทำไมคนโดนมีมีดด้วย
ปะ
What?
ใครอ่ะไม่โรงเรียนเราไม่เหรอเตโม
เออ
โรงเรียนเราช่วยอ่ะ
เพื่อนกันมั้ง
What?
เพื่อนกันมั้ง
เอาแม่งเลยป่ะ
เอาไม่ได้เว้ยใน safe zone
หมายถึงว่าหมายถึงเอารุ่นพี่เราอะเอาป่ะ
ตีได้
เฮ้ยใจเย็นรุ่นพี่นะรุ่นพี่นะ
อ๋อโทษครับโทษโทษ
เดี๋ยว ไปไหนดีวะ
ไปหอนะ
ไอ้มันควักเว้ยมันควัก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 
มันควัก
มึงเดินมึงเดินไปให้ไปคนเดียวมึงเดินไปคนเดียวบอกหนึ่งสองพอแค่นั้นอะมึงเดินไปเยอะมันไม่เอาหรอก
คนนี้เขา save อย่างเดียวเลย
พวกเรามันเยอะพวกเราเยอะเกินเว้ย
ไม่จอน
ไม่เอา
มึงแบ่งเลยเอาแค่พวกเราไปแค่นั้นน่ะ
เออเออต้องแบ่งครับต้องต้องแบ่งต้องแบ่งไม่งั้นคนมันเยอะไป
ครับไม่กล้าเล่นกับเรา
เยอะจนเขาไม่เล่นกับเรา
ไม่เดี๋ยวเขาเขาว่ามาเยอะเดี๋ยวรอเหอะเราเขาอยู่สองอ่ะเดี๋ยวแม่งพอเราตีปุ๊บเดี๋ยวเขาจะมาเรียกพวกมาไม่เชื่อก็รอดูเลยเพราะว่าผมโดนหลายรอบแล้ว
คือผมเชื่อแต่ เออ ถ้าสมมติเราเยอะอย่างเงี้ยคือผมจะไม่เล่นไง
ลง
ผมเหงาเลยอะตอนเนี้ย
ช่างกลเรายี่สิบ
ขึ้นมาขึ้นมา
ไม่ค่อยมีใครเล่นหรอกครับ
ไปหาไปหาไปหาตัวหลุดก็ได้ง่ายดิ
ต้องแบ่งต้องแบ่งต้องแบ่งเซตอะสี่คนสี่คนก็พอแล้ว
เขาคนไหนวะ พี่โทนี่คนไหน
อ่ะพี่อยู่นี่
ไอชอไอชอไอชออยู่ไหน
เออไอชอยอยู่ไหนอะ
ไอโทนี่มึงไปขอเขาตัวตัวไป
อืม
เอ้ยอุ้มหน่อย
ฮัลโหลครับเล่นกันไหมผมคนเดียวก่อนทีละคน เล่นไหมครับ
เอาเอาไอเข้าวอลเลขอะไรครับ
มันไม่ให้ผมลง
เอาเลขอะไรอะเลขอะไร
ฮัลโหลไอ้นุ่ม
เอ้ยมันจะเล่นมันเล่นใช่ไหม
ไม่ต้องมามั้ง
มามามันเอามันรวม
มันเอามันเอา
มาแล้วมาแล้ว
มันรวมแล้ว
เตรียมตัวเลย
มันเอา
มันควักละมันควักละ
ก็เล่นลึกๆหน่อยนะ
ได้เลย
หากเอ็งมีศรัทธาเพียงพอ
จะหลุดเข้าไปใน safe
ศาสตราวุธอาจจะให้เอ็งหยิบยืมพลังก็เป็นได้ จงจำไว้ออนปาฏิหาริย์ก็เกิดจากศรัทธา
สุดท้ายศัตรูที่กล้า
ไม่ต้องไม่ต้องไม่ต้องหลบหลบหลบ
ใจของตนเอง
ตายแล้วสรุปแล้ว
หลบหลบ
อะไรอ่ะเฮ้ยตอนนี้ต่อเนื่องดิ โอ้โห
โอ้ยมันจะตายอยู่แล้วนะ
ปล่อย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 
ช่วยด้วยมันไม่ให้
ห้ามหนีเข้า safe zone ดิเฮียตอนนี้ต่อเนื่องไอ้สัตว์
อะไรนะเพื่อน
เจ็บว่าเจ็บไปนอน เจ็บไปนอน เจ็บไปนอน เจ็บไปนอน
ดีอะดีสอนนี้ก่อน
เออ
อ่อนอ่อนเนี่ยล่อล่อล่อไปหลังโรงพยาบาลกูดูทรงละ อันนี้เทคโนที่เมื่อกี้แหละ
เรามากี่แสนลง
ว่าใช่
ขับมอเตอร์ไซค์ถีบได้ปะ
ไม่ได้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 
ถีบมอเตอร์ไซค์อ่ะไม่ไม่ได้ปะ
เฮ้ยมันเอาเพื่อนเรา
ไม่ มันลงมันเล่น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 มันจะเล่น เอาดิ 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 ควักด้วย
เพียงเพียง ขึ้นรถแล้วขึ้นรถแล้ว ขึ้นรถแล้ว ขึ้นรถแล้ว
ลงมาดิก็ลงมาดิ เอ็งลงมาทำไมอ่ะได้ เอ็งลงมาบวกกับข้าทำไม เออเด็กหลงคุยที่หลง
เสียเฉย เย็นไว้เด้อเย็นไว้
เด็กอารมณ์เสียเอ้ยมีอีกคนนึง
เฮ้ยมันลงมาแล้ว โทนี่สลบอุ้มด้วย
เย็นเย็นไว้นะครับ
เอ้ยอุ้มอุ้มไปได้ว่าผมปั่นจักรยานมาผมอุ้มไปไม่ถึงหรอก พี่ชายอุ้มไปไหน
ไปโชว์อุ้มมาดิ ไปชอบปะจะเข้าเลยยังจะเข้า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 เข้าเลยดิ
เอา
ลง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 
นั่งเลย
คุณแล้วถอดช็อปด้วยค่ะ คุณรอ อ๋อ
ปล่อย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 
ขวาขวา
ปล่อย
ขวาตายตายขวาอุ้ยแทงกันเอง
โอ้ยเค
ต่อเนื่องเหรอวะ
แต่ซ้ายหลุด
ตายสามพี่
เคลียร์เคลียร์มันอยู่ข้างบนนะ
ไอช่างคนแต่งหนึ่งครับ
เตะลงรถดิ
ขอขอกล้องนึงขอกล้องนึง
ไปไปไป
เลขอะไรเลขอะไร
นายกนายก
ผม
ผมนายกแล้ว
ไอ้เชี่ยโรงเรียนง่า
ผมเลขแปดเองครับ
มันวิ่งไล่ต่อยกู
วินไอ้
ผมเลข
วินมีขายปะวะ
เลขแปดเองครับ
เหมือนเป็นแฟชั่นแบบมี
ใช่อะ
เอ้ยเนี่ยโรงเรียน
ไม่ ต้องถามเพราะว่ามันเป็นแฟชั่น
นายก นายก
นายกรู้ไหม
นายก
มันเป็นเสือเป็นวินด้วยไอ้เหี้ยเข้าตาแม่ง
เออดิ
นายก
แม่ง
ในเซิร์ฟมี
กูกำลัง
ไอ้เหี้ยแม่งน่ารักดีว่ะหัวหัวโคตรน่ารักอะ
ขนาดนายกยังโดนเลย
ในเซิร์ฟนี้มีนายกตู่ปะ
นายกตู่
อ่าครับนายกผมคุย
ไงก็เป็น
นายก
ฉลามแทน
นายก
หัวกู
ครับ
ขอที่ซ้ำหน่อยดิ
เดี๋ยวใครเรียกอะ
คุยด้วยหน่อยได้ไหม
ผมผม
เคยเห็นแบบ
ขอ
ออกว่ะเอาเอา
กวิน อยู่บนไหล่อะน่ารักเหมือนกัน
ไอ้ไอ้
เฮ้ยเขาจะมานะเว้ย
ขายปะครับ
หัวควินไม่แน่ใจว่าตอนนี้
นายกขอที่ซ้ำก่อน
ปลดรถ
เรียบเลย
ปลดรถปลดรถปลดรถดิปลดรถแล้วเยอะ
มันมีขายหน่อยดิมีขายหน่อย
เทคโนมาแล้วครับ เทคโนมาแล้วครับ
อย่าถอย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 
อยากได้อยาก
ได้อยู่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 แปลว่าไม่ได้เลย
ทัดเทียมทัดเทียม
ได้อยู่เว้ยได้อยู่เว้ย
ไหวไหวพวกเราไหว
โอ้โห
เสียงใครโคตรแหบอ่ะ
กูว่านะมึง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 ต้องการน้ำไหม
ไม่พวกเราเล่นก็พวกพวกเราแทงเองก่อนเลยป่ะ
โอ้โหเฮ้ยใจเย็นดิมึงเขาเขาหยอกกันดิเพื่อน
พวกมึงกับพวกกูไหมเอาไหม
พี่โทนี่เปิดเลยพี่โทนี่เปิดเลย
เสียงพี่โต้เหรอเสียงพี่โต้เหรอ
เปิดเอง
เออเอา
เอาหลอก
มาโรงเรียนเราอยู่
ไอ้นั่นเอาไอ้นั่น
เรารอชุดหลังไหมให้เขาเข้าก่อนไหมชุดเนี้ย
ใช่ใช่พวกเรารอ
ว่าเขาเอาเราแน่มันแทงมั่วให้ชุดนี้ชุดใหญ่เขาเล่นไปก่อนก็ได้
จอน
มาเต็มเลยอ่ะ
ฮัลโหล
ว่าปีเตอร์ว่า
เพื่อนกิน
ผมวิ่งมาจากโรงเรียนนะ
เฟี้ยววะน้อง
โคตรไกล
ออกมาที่วะ
อันนี้มีดใหม่ปะ
ใช่ใช่
เท่จริงนะมีดใหม่อ่ะ
ไอ้ยาไข่ควงเหลาโคตรเด็กช่างเลยวะ
จิ้มเดี๋ยวบาด
ไงวะ
บัตรทะยักแดกด้วย
นี่สาม
เฮ้ยแต่มันกูแทงแก๊งเออเราแทงโรงเรียนเองเลยอะไรวะ
ทางพวกนี้ไปไม่มีความหมายเพื่อนค่อยไปล้มประธานพวกเราประธานทีหลัง
โคตรแอคเลยชุด
ล้มทีเดียวเลยเดี๋ยวล้มแม่งทีเดียวเลย
อืม
เฮียแดกน้ำก่อนไหม
มันเล่นไปก่อน
ครับท่อมช่วยมึงได้
ใครมันมันมันแซวเราเหรอ
กูไม่รู้
ใช่ใช่ตรงนู้นตรงนู้น
เฮ้ย
ผมว่าเราเรายิ่งเรายิ่งช้ามันยิ่งมันเพิ่มเพิ่มมาเริ่มเยอะ
ไม่ได้แหบหรอกแต่เสียงมึงไม่ไหวอ่ะไอ้เหี้ย
เราเราเราพี่พี่เรายิ่งรอมัน
ไม่ไหว
คุยกับ
เสียงมันสะท้อน
ยิ่งรอมันยิ่งมา
โอ้แม่งเน้นเยอะจัดเลยแม่งไม่เน้นเท่า
มันมามันมาแล้ว
ถอยถอยถอยลึกเลยก็ได้
มาแล้วมาแล้ว
เอ้ยมันมาแล้วให้มันมาแล้วให้
แม่งมันมาแล้วมันมาแล้วมันมาแล้ว
ไม่ถอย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 ยืนตรงนี้แหละไม่ถอยไม่ถอย
ให้มันมาดิ
เราเราถ้าถ้าเพื่อนได้ใหญ่ใหญ่ใหญ่
ร้อยกว่าแค่อะไรอ่ะร้อยเปอร์เซ็นต์
แล้วไหวไหมอ่ะ
กูละอ่ะกูรู้ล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 ะ
คนไหนอ่ะกูอยากรู้อ่ะ
พวกพวกข้างหน้าเรามั้ง
แล้วไหวไหมลูกพี่แล้วไหวใช่ไหม
เอาเอาเอาเพื่อนเสียหลักเอาตายกูไอ้ควาย
น้อยไปไปไปเถอะ
กูไม่คิด
เย่เย่เย่รุ่นพี่มาเยอะรุ่นพี่มาเยอะ
ไหวใช่ไหมครับ
เรายืนดูไปเลยไม่ต้องสนใจปล่อยเต็ม
มันมีตัวแจมอยู่นะขวามือ
เฮ้ยเอาแม่งเลยเอาแม่งเลยกูไม่ไหวแล้วกูไม่ไหวแล้ว
เออเอาตำรวจแม่งเลย
ตำรวจมาทำไงอ่ะ
ตำรวจนี่เขากดเลยป่าวะยิงบังเลยป่ะ
ไม่ไม่ตำรวจเขาจะประประกาศเคอร์ฟิวแบบว่าเป็นวงสีแดงอะแล้วก็แยกย้าย
วิ่งฉีกมันวิ่งฉีกมันวิ่งฉีกดูหลังด้วยดูหลังด้วย
ตำรวจจะเข้าแล้วเนาะตำรวจอยู่ขวา
มาหลังโรงพยาบาลที่เขาตีกันเนี่ย
แล้วตำรวจนั่นใส่แล้ว
ระวังหลังนะระวังหลัง
เลยเพื่อนเพื่อนเพื่อน
โอ้ย
มาเลยมาแล้ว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 
เดินดูไปเลย
เอาดิมึงยืนแรงอะไรกันนะ เอาดิเฮ้ย มึงยืนแรงอะไรกัน
เข้าหลัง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 เข้า
เอ้ยตัวบนรถอะเห็นปะ สรุปแล้ว
มันมีแจมมีแจม
เฮ้ยเทคนิคเทคนิคเทคนิคจะเข้าต่อเทคนิคจะเข้าต่อเทคนิคเทคนิคเข้าต่อ เทคนิคต่อ
โดเรมอนโดเรมี่เต็มเลยอ่ะ
หลังเพื่อน
ปีเลย